สวัสดีค่ะพบก,กับพี่มิพิงและน้องคิตตี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในวิชาภาษาไทยนะคะเรามาอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตนะคะหรือหนังสือภาษาพาทีที่เรารู้จักกันนี่เองนะคะนี้เป็นของปอ3นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาอ่านบทที่สอง เรื่องแต่เด็กซื้อไว้ค่ะบทนี้มีสาระมั่นสัจจะซื้อตรงไว้เติบโตเป็นผู้ใหญ่คนรักใคร่และเชื่อถือคำมีตัวสะกดที่กําหนดในหนังสือเสียงสระมั่นฝึกปรือ รูปนั้นหรือแปลกเปลี่ยนไปชามาหน้าตาน่ารักชอบไว้ผมห่างมา้ากิริยามารายาสุภาพเรียบร้อยพูดจาไพเราะกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นเรียนหนังสือเก่งเป็นหัวหน้าห้องที่ขยันขันแข็งใครๆก็รู้จักชามาก็อยากให้ลูกหลานของตนเป็นอย่างชามา วันนี้อีกเช่นกันชามาคได้ทำให้เพื่อนๆนและคุณครูชมความคิดอันชาญฉลาดขณะประชุมเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมชามาคิดว่าเราเอาขยะมาขายกันเดือนละครั้งเก็บเงินไว้พอปลายปีเรานำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมคะเพื่อนๆหลายคนพยักหน้า ส่งเสียงฮือฮาเห็นด้วยแต่เพื่อนบางคนก็ทำหน้ารังเกียจเมื่อได้เห็นชามาพูดถึงขยะคงนึกถึงเศษอาหารเปลือกกล้วยถุงกล้วยเตี๋ยวกระมังแล้วใครจะซื้อขยะพวกนี้แค่คิดก็อยากล้างมือแล้วชามาพอจะเดาสีหน้าของเพื่อนออกไม่ใช่เราหมายถึงขยะแห้งที่นำมารีไซเคลิลพวกกระดาษขวดพลาสติก ขวดแก้วกระป๋องนะ้ำอัดลมไงเพื่อเหล่านั้นถอนใจเฮ้อล่งอกไปทีไม่งั้นคงต้องขอลาครูสุมนาช่วยสรุปความคิดของนักเรียนเป็นข้อตกลงร่วมกันว่าทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนทุกคนจะนำขยะมาจากบ้าน ชามาและเพื่อนเพื่อนอีกกลุ่มรับอาสาดูแลการแยกประเภทขยะครูสุมนาติดต่อร้านรับซื้อของเก่าให้เข้ามาซื้อตั้งแต่เช้าก่อนโรงเรียนเข้าเพื่อเด็กๆจะได้มีส่วนร่วมและเข้าใจระบบซื้อขาย กิจกรรมนี้เริ่มต้นด้วยดีเพื่อนๆนทั้งห้องร่วมมือกันเต็มที่เพื่อนๆนห้องอื่นมาทราบเรื่องก็นำขยะมาร่วมด้วยพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยทั้งหลายสนุกสนานเฮหฮาชาวมาอีกนั่นแหละ ที่คอยจดบันทึกน้ำหนักของขยะแต่ละประเภทโดยมีเพื่อนเป็นผู้ช่วยเพื่อความถูกต้องในการคิดเงินเรื่องนี้คงจะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าชามาไม่ไปที่ร้านขายหนังสือในศูนย์การค้าแล้วบังเอิญเดินผ่านหน้าร้านตุ๊กตายี่ห้อดัง อะไรนั่นตุ๊กตาแสนสวยราคาพันกว่าบาทลดราคาเหลือ200บาทหมดเขตสิ้นเดือนนี้ชามาใจเต้นตึกตักอยากได้เหลือเกินแม่ขาซื้อตุ๊กตาตัวนั้นให้ลูกได้ไหมคะแม่มองหน้าชามาตุ๊กตาตัวนั้นเป็นความจำเป็นของลูกหรือเปล่าที่บ้านก็มีอยู่หลายตัวแม่เพิ่งจ่ายเงินซื้อหนังสือที่เป็น ของจำเป็นให้ลูกไปแล้วถ้าลูกคิดว่าจำเป็นและอยากได้ก็เก็บเงินซื้อเองดีไหมลูกชามาได้แต่มองตุ๊กตาด้วยตาละห้อยอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วชามาจะไปหาเงินที่ไหนจะทำอย่างไรดีอยากได้เหลือเกินแล้ววันศุกร์ก็เวียนมาอีก ม่คิดเงินค่าขายขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วครูสุม,มานาส่งกล่องเงินให้ชามาถือไปที่ห้องก่อนเพราะครูสุม,มาาจะต้องไปแวะที่ห้องพยาบาลเพื่อดูอาการป่วยของนักเรียนคนหนึ่งขณะรับกล่องเงิน จากครูสุมนาความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาถ้าเราเอาเงินในกล่องไปแค่สองร้อยบาทคงไม่มีใครรู้เราเป็นคนคิดเรื่องนี้เองขยะเราก็เอามาถ้าหยิบไปเสียบ้างก็คงไม่มีใครว่า แล้วอีกความคิดก็ตามมาติดๆทำไม่ได้ถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็โกงชัดๆโกงเงินส่วนรวมไปเป็นของตัวน่าอายขายหน้าถ้าใครเขารู้เข้าคงไม่มีใครอยากคบความคิดดีและความคิดชั่วความคิดทั้งสองผลัดกันแพ้ผัดกันชนะตลอดทางที่ชาม,มาเดินกลับห้อง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชามาตัดสินใจได้เด็ดขาดชามาสะดุดก้อนหินหล้มลงข้างพุ่มเข็มกอใหญ่กล่องเงิน6กระจายมีก้อนอิดอยู่ใต้พุ่มเข็มชามาหยิบ,ยบเงินสองร้อยบาทสอดไว้ใต้ก้อนอิดอย่างรวดเร็วเพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์พากันตกใจรีบวิ่งเข้ามาช่วยชามา ช่วยเก็บเงินใส่กล่องไม่มีใครสนใจก้อนอิดก,ก้อนนั้นเลยเมื่อครูสมนากลับบ้านที่ห้องเมื่อครูสมาากลับมาที่ห้องเพื่อนเพนรีบรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นครูสมนาไม่ได้สนใจเงินในกล่องเลยแต่กลับเป็นห่วงว่าชามาเจ็บตรงไหนขวัญเอ้ยขวัญมาดีแล้วที่ไม่เจ็บตรงไหน คนดีเทวดาคุ้มครองอยู่แล้วคำพูดของครูมสมนาทําให้ชามานิ่งอึง้งเทวดาคุ้มครองคนขี้โกงอย่างชามาด้วยเหรือชามาได้เงินซื้อตุ๊กตาแล้วแต่ทำไมไม่มีความสุขเลยมันร้อนอยู่ในใจคนขี้โกงคนขี้โกงน่าอายเป็นหัวหน้าเสียเปล่ากับยักยอกเงินส่วนรวมเสียงนังดังก้องอยู่ในสมอง ชามาผุดลุกผุดนั่งกระวนกระวายแม้แต่น้ำสักอึกอยังเกินไม่ลงนน่นกลุ่มนิชากำลังคุยกันได้ยินเสียงแววแววโกงโกงเขาเห็นเราทำใช่ไหมเพราะเมื่อเช้านิชาเดินตามหลัง เรามาอ้าวทำไมทัศนะชี้มือมาทางเรากลุ่มนั้นก็เห็นใช่ไหมว่าเราทำอะไรขอต้องนินทาเราแน่ๆถ้าชาม,มาได้เข้าไปฟังเพื่อนๆคุยก็จะรู้ว่าไม่มีใครรู้ เห็นเลยว่าชามาทำอะไรพวกเพื่อนเพื่อนกำลังคุยถึงละครเรื่องโปรดดา,ดาราายยอดนิยมบางกลุ่มบางกลุ่มคุยเรื่องชามาก็จริงแต่เป็นความห่วงใยห,หัวหน้าที่ดีอย่างชามา เป็นขวัญใจของเพื่อนทุกคนชาวมาสำเร็จได้เมื่อนึกถึงคำพูดของยายความช่วททำง่ายนะลูกเพียงแค่คิดจะทำก็มีสิ่งรอบตัวมาช่วยให้ทำความช่วได้สำเร็จแต่ความดีนี้ทำยากมักมีอุปสรรคมาขัดขวางตลอดทำให้เราล้มเลิกได้ง่ายง่ายแต่ถ้าทำได้แล้ว เราก็จะรักษาความเป็นคนดีไว้ได้จริงอย่างที่ยายพูดจากเหตุการณ์เมื่อเช้าจนถึงบัดนี้ยังไม่ทันข้ามวันชามาหาความสุขไม่ได้เลยเงินไม่บริสุทธิ์อย่างนี้นำมาแต่ความทุกข์โกงเงินคนอื่นแต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราโกง มันจะเป็นไปได้อย่างไรความรับไม่มีในโลกอยู่แล้วชามาปิดตาแน่นไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์ที่ตามมาเป็นเด็กโกงเงินเล็กน้อยยังทุกข์มากขนาดนี้แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่ทุจริตจะทุกข์ทรมานขนาดไหนแล้วชามาจะทรมานตัวเองไปทําไมใช่ชามาจะทรมานตัวเองทำไมไปทําไม โชคดีเหลือเกินที่ชามาคิดได้ทันก่อนที่จะทำผิดไปมากกว่านี้เย็นนี้ชามาจะขอกลับบ้านช้าหน่อยไปแวะที่ภ่มิเข็มแล้วกลับมาสรารภาพกับครูสมมุสุมามา,ากล้าทำแล้วต้องกล้ารับผิดสิชามา จบบริบูรณ์ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสว,วัสน,นี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย